ซาแซม
ซักผ้าอยู่ค่ะตอนนี้ใกล้เสร็จละ
อ๋อครับผมสะอาดยังครับสะอาดยัง
ใกล้แล้วค่ะสะอาดอยู่มากค่ะ
ครับผม น่าจะขับเลนซ้ายแหละถูกแล้ว พาวอะไรพาวมอไซค์เหรอครับ
ใช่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  เราไม่มีรถไงก็เลยมากับดา
ค่อยพาวเดี๋ยวไปรถผมหมดละ
โอเคค่ะ
อันนี้จะไปนอนตอนไหนครับเนี่ย
อะไรนะ
จะไปนอนตอนไหนครับ
อืม น่าจะประมาณ ยังไม่รู้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่าง่วงตอนไหน
กี่โมงครับกี่โมง
ขอคิดก่อน
กี่โมงครับกี่โมงกี่โมง
ตีสามก็ได้ครับตีสามก็ได้
ตีสามเหรอ
อืมใช่
แล้วแก๊งคุณมาปะ แก๊งคุณอะ
อืมเดี๋ยวเรื่องนี้ค่อยค่อยคุยดีกว่าคุณ
อะไรทำไม แอคเหรอ
แอคอะไรอ่ะ
ตีสอง โอเคปะ
อะไรนะ
ตีสอง
หมายถึงอะไรอ่ะ ถ้าเราไปนอนเหรอ
แก๊งคุณมาตอนไหนอะ
อืมยังไม่รู้เลยครับ
มาแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังยังไม่มาเลย
อ้าวก็คนชื่ออะไรนะคนชื่อแม็กแก๊งคุณไม่เหรอ
ก็มันมัน อ่าใช่ใช่มาอยู่จอยบอยไงตอนที่รวมกับจอยบอย
ไม่มันเขาก็อยู่แก๊งคุณไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยอยู่แก๊งไหนจอยบอยเหรอ
ก็อยู่จอยบอยใช่ก็คือรวมกับจอยบอยตั้งแต่ตอนที่อยู่หนึ่งจุดศูนย์ละ
ฟาร์มบ้างเมื่อไหร่จอยบอยอะ
ฝาก หรือไม่คงรอกาชาแหละ
อ๋อ ให้อีกพักหนึ่งแหละ
เอ้ยเดี๋ยวนะคุณจะฟาร์มงานบนเหรอเราลืมบอกอะไรไม่ได้ขายของเลยคุณขายแล้วเหรอ
ยัง
มันต้องขายของก่อนนะไม่งั้นเราไปฟาร์มไม่ได้นะ
แล้วแล้วแล้วยังแล้วแล้ว
มันก็ต้องไปขายก่อนไงแล้วอะไร
ไม่แล้วหรือยัง
แล้วแล้วอะไรอ่ะ
มีใครถามยัง
คุณนี่ยังกวนตีนเหมือนเดิมเลยนะ
ผมยังไม่ได้ถามคุณเลย ไม่คือผมถามคุณหรือยังอ่ะผมยังไม่ได้ถามคุณนะ
ก็เราก็บอกว่าเฉยๆไงไม่งั้นมันฟาร์มไม่ได้ถ้าอย่างนั้นน่ะเราก็ไปพูไม่ได้นะ
ผมยังไม่ได้ถามคุณเลยผมถามคุณตอนไหนอะ
ก็เราจะบอกอะทำไมอะเราจะบอกอะ
มันต้องไปขายก่อนเหรอ
ใช่มันก็เต็มตัวดิถ้าอย่างนั้นนะมันพูไม่ได้ถึงเก็บไปมันก็พูไม่ได้มันก็เสียเวลา
ไอ ไอข้าวเนี่ยมันใช้อะไรบ้างอ่ะข้าวครับข้าวข้าว
มันก็ใช้กะหล่ำหัวหอมแล้วก็ข้าวไง
กะหล่ำหัวหอมแล้วก็อะไรอ๋อสามอย่างเหรอ
แล้วก็ข้าว ใช่สามอย่าง
มันใช้ชิ้นส่วนเท่าไหร่หนึ่งต่อหนึ่งเหรอหรืออะไร
มันทั้งหมดอะที่มันมีอยู่มันคราฟได้สี่อันสี่จาน
อ๋อ
ใช่มันต้องไปซื้ออะไรนี่แหละในร้านค้าอีกอะไอ้กล่องดำๆอะยี่สิบอัน
มีใครถามคุณยังเนี่ยผมยังไม่ได้ถามคุณเลย
ก็ก็ก็คุณจะคราฟข้าวไม่ใช่เหรออ่าเดี๋ยวพอไปถึงแล้วก็บอกอีกว่าทำไมไม่บอกอะเรารู้จักคุณดีคุณคุณไม่ต้อง
รู้ได้ไง จริงอะรู้จักผมดีจัดเลยปะ
ใช่
แล้วคุณคิดว่าผมรู้จักคุณดีปะ
ไม่รู้สิ
ผมให้พูดใหม่
น่าจะรู้จักฮะ
จริงอะ ไม่คุณรู้จักผมดีจริงอะ
ก็จริงนะ
ผมชอบกินเผ็ดหรือไม่เผ็ด
คุณไม่ชอบกินเผ็ด
ไปดูมาจากไปรู้มาจากไหนนะไปรู้มาจากไหนครับ
เราแค่เดาเอาอะ
เวหล่อหล่อตอบดีนะเนี่ยนึกว่าจะตอบอีกแบบนึง
แต่ตอบอีกแบบหนึ่งตอบคือ
ไม่ต้องรู้หรอกครับโตก่อนค่อยรู้
แล้วนี่ยังไม่โตอีกเหรอ
ใครคุณอะนะ
ใช่
ยังยังไม่โต แล้วคุณนะ
หึ
คุณคิดว่าผมโตยัง
โตแล้ว แต่ก็ชอบเอาแต่ใจ
รู้แน่ รู้แน่ว่าผมเอาแต่ใจ
ก็รู้อ่ะ
รู้ได้ไงครับเคยอยู่กับผมไหม
ก็ดูจากที่อยู่ด้วยกันมานี่ไง
เอาแต่ใจอะไร
เราเคยขัด เราเคยขัดใจอะไรคุณได้ไหมล่ะ เราน่าจะว่าคุณได้แค่สามเดือนแรกอะ
คืออะไร คืออะไรคืออะไร
แล้วแล้วหลังจากนั้นมา
อะไรอะไรคืออะไร อะไรคือ
ก็เรารู้จักคุณมาหนึ่งอะไรคือ ก็เรารู้จักคุณมาหนึ่งปีแล้วไง
ขายหมดเลยป่ะพวกเต่าพวกอะไรเนี่ย
ขายให้หมดเลยครับขายให้หมดเลย
ขายไตได้ป่ะขายขายหัวใจได้ป่ะหัวใจผมอะขายได้ป่ะ
ถ้าคุณอยากขายคุณก็ขาย
อ้าวถ้าผมขายผมก็ตายเลย คุณงงอะไรเนี่ย เพ้อไปเนี่ย
แล้วคุณจะถามทำไมในเมื่อคุณรู้อยู่แล้วว่าถ้าขายไปแล้วมันก็ต้องตายอ่ะ
เพ้อเจ้อเหรอ
คุณนั่นแหละเพ้อเจ้อ
ช่วงนี้มีคนมาจีบปะหล่ออะเขาบอกว่าคุณหล่อจัดเลยช่วงเนี้ยใช่ปะ
ก็ปกตินะ
เย่หล่อหล่อ แล้วไม่หาคนคุยอะ
เรามีคนที่ชอบอยู่แล้ว
จริงอะ
จริง
เขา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 เข้าหาคุณอะเย่หล่อหล่อหล่อเข้าหาคุณอะหล่อเย่
ฮะใครเข้าหาเรา
เย่หล่อหล่อ เอาง่ายคุณเหมือนเนี่ย เหมือนเขาเรียกว่าอะไร คุณเหมือนพวกเพชรพวกทองอ่ะ คนก็ชอบเข้าหาเรียหล่อหล่อ ทำไมคุณไม่ลองคุยดูอะ
อืมถ้ามันมีคนที่ดีกว่าคนที่เราชอบเราก็คงไปนานละ
มีอยู่แล้วแหละคนที่ดีกว่าคนชอบอ่ะ เอ้ยคนที่ดีกว่าที่คุณคนที่คุณชอบอ่ะ
ใช่เหรอ
ใครอ่ะคนที่คุณชอบใครอ่ะ
ไม่บอกครับไม่บอก
ใครอ่ะ
ไม่บอกไงเราไม่บอก
จริงนะ
อือฮึ
ชอบจัดเลยอะ
ก็ชอบนะ
ติดจัดเลยอะติดจัดเลยอะ
ก็ไม่ได้ติดกันขนาดนั้นอะ
ให้มาถึงคุณติดใจจัดเลยไง
ติดใจอะไร
แบบติดงอมเลยอะคุณอะ
ก็ไม่นะเราไม่ได้ติดเขาขนาดนั้นนะ
โอ้ จริงว่า
ใช่
เขาได้ยินเขาจะเสียใจเอานะ
ก็ถ้าถ้าว่างก็แค่คุยกันแค่นั้นเอง
เอาดีตึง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  คือแบบติดงอมเลยอะเอาง่ายๆคือแบบไม่ไปไหนเลยอะ อยากเจออะอะ
คุณรู้ได้ไง
ดูรู้แล้ว แต่เขาไม่น่าว่างขนาดนั้นหรอกครับ ผมว่านะ
ใช่ครับใช่
หล่ออะหล่ออะหล่ออะเย่หล่อคุณอะคุณอะหล่อเย่หล่อหล่อ เดี๋ยวผมขอเล่นดับก่อนนะ
ได้ครับได้ได้
โอเคไหม
โอเคครับ
เดี๋ยวมา แป๊บเดียว รอได้ปะ
ก็รอมาตลอดนะ
เดือนหนึ่งยังรอมาแล้วเลย